สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนออีกหนึ่งเมนูยอดฮิต ซึ่งก็คือแกงจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับครับ เมนูนี้จะใช้เวลาในการเตรียมส่วนประกอบต่างๆประมาณ ยี่สิบ นาที และใช้เวลาในการปรุงประมาณ ยี่สิบห้า นาที โดยส่วนประกอบที่ใช้มีดังนี้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ล้างปลาหมึกให้สะอาดนะครับ แล้วก็แยกหนวดเก็บเอาไว้นะครับ เราจะมาทำไส้หมูสำหรับยัดในปลาหมึกกันนะครับ ใส่แครอทสับลงไปเลยนะครับ ตามด้วยวุ้นเส้นแช่น้ำจนนุ่มนะครับ สับเป็นท่อนนะครับ แล้วก็หมูสับนะครับ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์สองช้อนชานะครับ จากนั้นเนี่ยก็คนไส้ของเราให้เข้ากันดีนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำไส้มายัดในปลาหมึกที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ไส้นะครับเราจะยัดประมาณสองในสามนะครับของความยาวของปลาหมึกนะครับ เพราะว่าถ้าเรายัดจนเต็มตัวปลาหมึกเนี่ยเวลาเราไปต้มให้สุกเนี่ยไส้เขาจะล้นออกมาได้นะครับ แล้วก็จะไม่สวยด้วย สุดท้ายนะครับเราจะเอาหนวดปลาหมึกปิดด้านบนนะครับ เพื่อช่วยไม่ให้ไส้ล้นออกมานะครับ หมูสับที่เหลือนะครับ สามารถที่จะปั้นก้อนแล้วเอาไปต้มในน้ำซุปได้อีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำเดือดแล้วนะครับ เราจะใส่ปลาหมึกยัดไส้ของเราลงไปเลย น่ากินมากเลยนะครับ ตามด้วยเคล็ดลับของเรานะครับ คนอซุปก้อนรสหมูหนึ่งก้อนครับ คนอซุปก้อนเนี่ยนะครับทำมาจากน้ำต้มกระดูกแท้ๆที่ผ่านการเคี่ยวนานถึงแปดชั่วโมง ซึ่งจะทำให้น้ำซุปของคุณผู้ชม อร่อยกลมกล่อมถึงน้ำถึงเนื้อครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ต้มสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อน้ำซุปของเราเดือดนะครับ เราก็จะใส่แครอทเลยนะครับ ต้มน้ำแกงของเรานะครับ ให้ทุกอย่างสุกดีนะครับ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยครับ เราจะมาชิมกันเลยนะครับ น้ำแกงเนี่ยรสชาติกลมกล่อมมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาจัดใส่ถ้วยกันเลยดีกว่า สุดท้ายนะครับ ตกแต่งด้วยต้นหอมหั่นท่อนนะครับ แล้วก็ผักชีนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ง่ายนิดเดียวใช้ส่วนประกอบไม่มากกับคนอซุปก้อน คุณผู้ชมก็จะได้รับประทานแกงจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับที่รสชาติอร่อยกลมกล่อมถึงน้ำถึงเนื้อแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูวิธีการทำง่ายๆหลากหลายเมนูอร่อยได้ที่ knorr dot co dot th ครับ